มาเบิงครับพี่น้องโรงพยาบาลทางภาคเหนือของประเทศลาว ดูการให้บริการ ทำเหมือนไม่ใช่มนุษย์มนาเลยนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาหกโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาเบิง โรงพยาบาลในสปป.ลาวโดยเฉพาะทางภาคเหนือ ผมจะขึ้นภาพให้ดูเต็มหน้าจอนะครับทุกคน ดูการให้บริการ ประชาชน ผมอยากตั้งคำถามนะครับ เอฟ ซี ที่เห็นในภาพนี้นะครับ ผมอยากรู้เหลือเกินนะว่า เสาให้น้ำเกลือเนี่ย หามาเองหรือว่าทางโรงพยาบาลจัดให้นะครับ เอ๊ะทำไมมันดู ดูล้าหลังมากนะครับ อย่าไปเปรียบเทียบใส่ประเทศไทยเมื่อห้าสิบปีหกสิบปีไม่มีแบบนี้นะ มันหนักกว่าห้าสิบปีหกสิบปีนะครับทุกคน ให้น้ำเกลือเสร็จ ไม่มีเตียงนอน อ่าแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ย ต้องหอบลูกเดินกลับบ้าน ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านตอนกี่โมงนะครับ ไม่รู้บ้านอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ รถโรงพยาบาลก็ไม่นำส่งนะครับ อ่า ปล่อยให้เดินกลับเองตากแดด อันนี้คือความล้าหลังในระบอบคอมมิวนิสต์ ระบอบการปกครองในลาว ถ้าผมเอามานำเสนอพวกคอมมิวนิสต์ ก็หาว่าผมนี่ดูถูก อ่าผมนี่วิจารณ์ อ่าวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้อ่า ดูถูกประเทศลาว โรงพยาบาลที่เห็นนะครับมันก็ขึ้นภาษาลาวนะครับมันไม่ใช่โรงพยาบาลที่อินเดีย ที่อินโดนีเซียที่บังกลาเทศนะ มันก็ขึ้นเป็นภาษาลาวว่าโรงพยาบาลแขวงชัยบุรี ทางภาคเหนือของประเทศลาว เขาเบิดคำสีเว้าครับพี่น้อง ดูสภาพโรงพยาบาลนะครับ คลินิกในประเทศไทยยังดีกว่าการบริการ หมอก็เดินข้างๆนะครับแทนที่จะมีรถรับส่ง ปล่อยให้หอบลูกเดินกลับบ้าน ถ้าไม่มีภาษาลาว เขียนว่าโรงพยาบาลชัยบุรีเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับว่านี่คือที่ประเทศลาว บ้านเกิดของผมนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อนะครับ อ่า ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าพัฒนาดีขึ้นหรือยังนะครับ แต่อยู่ในต่างจังหวัดของลาวนะครับ ผมมองว่าทั่วประเทศลาวนะครับ ในต่างจังหวัดยังอยู่ในสภาพแบบนี้ ขาดหมอ ขาดเตียงนอน ขาดอุปกรณ์ อ่า อุปกรณ์การแพทย์ ขาดรถฉุกเฉิน ขาดทุกอย่าง ประชาชนแถวต่างจังหวัดของประเทศลาวนะครับ ต้องรักษาตัวเอง อ่า เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เอาไปโรงพยาบาลก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้รับการ service ที่ดีพอ อ่า พึ่งพาอาศัยแพทย์หมอไม่ได้นะครับ อ่า บางคนเนี่ยเอาลูกไปคลอดที่โรงพยาบาลแขวงชัยบุรีนี่แหละนะครับ โรงพยาบาลนี่แหละ เสียชีวิต แทนที่ว่าไปถึงมือหมอเนี่ย เออ มันจะช่วยได้บ้างนะครับ อ่า การทำคงทำคลอด หลายๆคนในสปปลาวนะครับ ส่วนมากก็ข้ามไปรักษาตัวที่ฝั่งไทย ถ้าอยากมีชีวิตรอด อ่า ถ้ารักษาในสปปลาวนะครับ โรงพยาบาลอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ห้าสิบห้าสิบ บางทีพอที่จะช่วยช่วยชีวิตได้ก็ช่วยไม่ได้นะ นะครับ อ่า ไอ้พวกประเภทผ่าไส้ติ่งไส้เลื่อนพวกนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ถึงโรงพยาบาลไทยแน่ๆ อ่า นครพนม มุกดาหาร อุบลราชธานี ประเทศลาวมีกี่จังหวัดครับ ไม่มีโรงพยาบาลชั้นนำเลย ที่ให้บริการประชาชนคนในประเทศตัวเอง นี่คือประเทศสปปลาวครับพี่น้อง ผมอยากให้ผู้นำลาวเห็นสภาพโรงพยาบาลเคยลงไปดูแลหรือเปล่า ขาดเขินอะไรหรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้ก็หลายๆประเทศนะครับ ตัดงบการช่วยเหลือสปปลาวอีก เพราะเขาเห็นว่าช่วยเหลือไปนะครับ อ่า โรงพยาบาลก็เหมือนเดิม อ่า อุปกรณ์การแพทย์ก็ขาดเหมือนเดิม เตียงนอนก็ขาดเหมือนเดิมนะครับ เขาก็เลยไม่คิดจะบริจาคอีกแล้ว มันยิ่งจะทำให้คนในสปปลาวลำบากมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อันนี้คือไม่รู้อีกกี่ปีนะครับ นับจากนี้ไป อ่า ใครจะไปพัฒนาถ้ายังมีระบอบการปกครองแบบนี้ มีผู้นำแบบนี้นะครับ มีแต่โกง มีแต่คอร์รัปชันอย่างเดียว ประชาชนนี่เหมือน เหมือนหมูเหมือนหมานะครับ อ่า พึ่งพาสวัสดิการรัฐก็ไม่มี อ่า ถ้าคนรวยก็หนีข้ามโขงไปรักษาที่ฝั่งไทย คนจนเนี่ยก็อย่างที่เห็นสภาพ เสียชีวิตไปก็ ก็ไร้ค่านะครับ ไม่มีค่าไม่มีอะไรสำหรับโรงพยาบาลในสปปลาว ขนาดในเมืองหลวงแท้ๆนะครับ ในจังหวัดแท้ๆนี่ยัง ยังขนาดนี้นะครับ ในอำเภอจะขนาดไหนทุกคน มีหมอถึงห้าคนหรือเปล่านะครับ ในโรงพยาบาล ในอำเภอบางอำเภอในสปปลาวนะครับ ทุกคน อนาจใจมาก พี่น้องสปปลาวครับ ระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยโอ้โหเท่าเทียมกันพัฒนาดีกว่าระบอบศักดินาว่าอย่างนั้น ห้าสิบปีที่ผ่านมาสถาปนาเป็นสปปลาว ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับห้าสิบปี ความจริงอย่างที่เห็น อ่าถ้าใครเอาภาพนี้ไปโพสต์ลง คนลาวก็ถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่ อ่าว่าประจานประเทศตัวเอง อ่าไม่รักประเทศตัวเองนำเสนอแต่สิ่งแบบนี้ ไม่สร้างสรรค์อ่าไม่ดี ก็ว่ากันไปนะครับ เอานำเสนอแบบนี้มันไม่สร้างสรรค์ตรงไหนครับ ให้สังคมในสปปลาวเห็นไงว่าประเทศลาวเนี่ยเมื่อไหร่รัฐบาลจะพัฒนาสักที เมื่อไหร่นะครับจะแก้ไขปัญหานี้สักที โรงพยาบาลนี้มันสำคัญมากๆนะครับทุกคน คนในประเทศลาวนะครับ หกเจ็ด ล้านคนเนี่ยมันต้องพึ่งพาโรงพยาบาล ในประเทศตัวเอง มันต้องดูแลคนในประเทศตัวเองได้แล้วรักษาได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องข้ามไปฝั่งไทยแล้วปีนี้มันปีสองพันยี่สิบห้าแล้ว นะครับ ยังขอความช่วยเหลือตลอดอ่า สภาพโรงพยาบาลมองเหมือนม่านรูดในต่างจังหวัด นะครับม่านรูดยังดีกว่านะฮะทุกคน อันนี้คือทางฝั่งสปปลาวนะครับทางภาคเหนือ แขวงชัยบุรี อ่า ติดกับจังหวัดไหนของไทยล่ะแขวงชัยบุรีนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับทุกท่าน มีความคิดเห็นยังไง เว้าไปกับว่าเฮาขายหน้าเว้าไปกับว่าเฮาเว้าพื้นเนี่ยพวกคอมมิวนิสต์ดิ้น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  ว่าผมนี่ชอบประจานมันไม่ประจานมันคือความจริง พวกคุณรับไม่ได้เองนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ